คนเรานั้น ไม่มีใครเก่ง และฉลาดมาตั้งแต่เกิด ล้วนต้องเคยผ่านประสบการณ์ชีวิตมาก่อนแทบทั้งสิ้น หนทางการได้พบเจอสิ่งต่างๆก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น เราจึงไม่ควรไปดูถูกหรือสบประมาทกับบุคคลอื่นๆว่าโง่ ว่าไม่มีปัญญา เพราะตัวเราเองก็เคยผ่านความโง่มาก่อน ถึงจะมาฉลาดกันได้ หนทางชีวิตของแต่ละบุคคล มันไม่มีอะไรแน่นอน คนที่เราคิดว่าโง่ซื่อบื้อคิดเชื่องช้า ไม่มีปัญญาฉลาดเท่ากับตัวเองนั้น แต่เขาอาจถึงจุดหมายก่อนเราก็เป็นได้ ดังเช่นนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า กระต่ายมีความทะนงในตัวเองว่า ว่องไวกว่าเต่าในเกือบทุกๆเรื่อง จึงท้าเต่าเดินทางแข่งกัน ใครถึงเป้าหมายก่อนผู้นั้นเป็นผู้ชนะ ด้วยความที่หยิ่งทะนงหลงตัวเองของกระต่าย ว่าเต่าที่เดินต้วมเตี้ยมชักช้าไม่น่าจะชนะตัวเองได้แน่นอน กระต่ายจึงประมาทมัวหลงเพลิดเพลินเดินกินเล่นไปตลอดทาง จนท้องอิ่มแล้วเผลอหลับกลางทาง ตื่นขึ้นมาถึงได้รู้ว่า เต่าที่ค่อยๆเดินอย่างเชื่องช้านั้น ได้เข้าถึงเส้นชัยไปแล้ว นิทานเรื่องนี้จึงสอนให้รู้ว่า จงอย่าประมาทกับชีวิต และจงอย่าคิดสบประมาทใคร ไม่ว่าผู้นั้นจะดูโง่ดูไม่เอาไหน หรือในขณะนั้นเขาจะทำตัวไม่ดีหรือเลวมาก่อน แต่ให้จำเอาไว้ว่า อนาคตคนเรานั้นไม่แน่นอน เลวได้ก็อาจกลับเป็นคนดีได้ และคนดีก็อาจจะกลับไปเป็นคนเลวได้ ถ้าใจมันหลงผิด ขอยกตัวอย่างอ้างอิงในสมัยพุทธกาลให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง องคุลิมานที่มีใจหลงผิด เชื่ออาจารย์ตัวเองว่า ถ้าฆ่าคนครบหนึ่งพันคน จะมีชีวิตที่เป็นอมตะ เขาจึงต้องฆ่าคนแล้วตัดนิ้วไว้เป็นหลักฐาน ว่าได้กี่ศพแล้ว ครั้นพอได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าศพเหลืออีกหนึ่งศพจะครบหนึ่งพัน พระพุทธเจ้าท่านทราบเรื่องนี้ และท่านมีญาณหยั่งรู้ว่า องคุลิมานผู้นี้สามารถจะบรรลุธรรมจากท่านได้ ถ้าท่านไปโปรดแสดงธรรมด้วยตัวท่านเอง และถ้าท่านไม่เสด็จไปโปรดแสดงธรรมขัดขวางไว้ องคุลิมานผู้นี้ต้องมีบาปหนัก เพราะศพสุดท้ายคือมารดาของเขานั่นเอง ทางศาสนาถือว่าการทำมาตุฆาตหรือปิตุฆาต จะเป็นบาปมหันต์ พระพุทธเจ้าท่านจึงทรงใช้ปัญญาอย่างชาญฉลาด ไม่เคยใช้วาจาหรือคำพูดที่ดูถูกใครว่าโง่หรือเลว ท่านแค่เอ่ยประโยคหนึ่งว่า เราหยุดแล้วแต่ท่านนั้นยังไม่หยุด องคุลิมานเลยสงสัยว่ามันหมายความว่าอย่างไร ในเมื่อเราวิ่งตามท่านจนเหนื่อย แต่ท่านยังไม่ได้หยุด ทำไมท่านถึงมาบอกเราว่าท่านหยุดแล้ว พระพุทธเจ้าจึงได้โอกาสเทศนาสอนธรรมให้องคุลิมานฟังว่า ท่านนั้นหยุดจากการทำบาปทั้งปวง และอธิบายเรื่องบาปบุญคุณโทษ ให้องคุลิมานฟัง จนมีดวงตาเห็นธรรม สำนึกผิดทิ้งดาบแล้วกราบแทบเท้าพระพุทธเจ้า เพื่อขอถวายตัวเป็นศิษย์ ท่านก็รับไว้แล้วสอนจนพระองคุลิมานนั้น สามารถที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ในชาตินั้นนั่นเอง จากเรื่องราวที่เล่ามา เพื่อต้องการจะสื่อว่า ความคิดและชีวิตของคนเรานั้นไม่แน่นอน ต่ำได้ก็สูงได้ สูงได้ก็ต่ำได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นจงอย่าไปดูถูกหรือสบประมาทใครใดๆเลย ดูจิตดูใจแก้ไขนิสัยตนเองนั้นดีที่สุด เพื่อพัฒนาพาจิตตัวเองให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อให้ถึงพระนิพพานในอนาคตกาล กันทุกๆท่านนะครับ